กลับมาช่วงนี้ อย่างที่บอกว่าจะพาไปเจอกับสองสาวเพื่อนซี้เนยประภาดา และชิงชิงคริษฐา ที่มาร่วมงานกันครั้งแรกในการเป็น MC Special ในรายการเที่ยงบันเทิงสด ล่าสุดหนูจุนตาดีไปเห็นชิงชิงใส่ชุดไทยถ่ายรูปทำคอนเทนต์ หลายคอมเมนต์ก็สงสัยกันว่าเอ๊ะชิงชิงถ่าย Pre-wedding หรือเปล่านะ แหมเข้าเดือนแห่งความรักแบบนี้มันก็น่าคิด แต่ชิงชิงรีบดับฝันทุกคนก่อนเลย ว่าไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด เพราะแค่ไปถ่ายงานเฉยๆ ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้น ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้กำลัง happy กับความโสด แต่ถ้าจะมีใครเข้ามาจีบแล้วก็ ต้องผ่านด่านพี่สาวเนยที่ทำหน้าที่ช่วยสแกนไปให้ได้ก่อนนะคะ
ว่าย Pre-wedding กับใครล่ะคะไม่มี ถ่ายชุดไทยของหนูเฉยๆคนเดียว เคลียร์ค่ะ ไม่ใช่ pre-wed ค่ะ
ค่ะไม่ใช่พรีเวดดิ้ง
ถ้า pre-wed จะต้องมีถ่ายสองคนนะคะ
เออ
ชอบรู้สึกว่า happy คือเป็นการทำงานที่แบบว่า เฮ้ยเราชอบอะเพราะว่าเราอะอยากแต่งตัวแบบนี้เราชอบเราชอบใส่ชุดไทย
ก็ใส่เลยทุกวันเดี๋ยวไปเช่าให้แล้วก็ใส่ไปกินข้าว
เอ้ย
แน่นอนแน่นอนสแกนทุกอย่าง
เพราะอะไรเพราะปกติเลือกคนเดียว เลือกแบบเลือกด้วยตัวเองมันไม่ค่อย work ตอนนี้เราก็ต้องให้พี่สาวเราช่วยเลือก
เอาไปออกอากาศด้วยนะ
จริงๆมีพี่สาวอีกคนหนึ่งนะพี่สาวเจด้าพี่สาวเจด้าไม่มาวันนี้จะเจอกันตอนเย็น
อะไรนะ
หลายด่านสแกนอยู่แล้ว ใครจะเข้ามาจีบคุณเนยประภาดาก็ต้องผ่านชิงคริษฐาก่อนค่ะ อย่างแรกคืออะไรรู้ไหมอย่างแรกคือเราต้องไปกัน3คนไปได้หรือเปล่า
แหมหลายด่านขนาดเนี้ยหนุ่มคนไหนคิดจะมาขายขนมจีบแล้วก็ หนูจูนบีบมือเป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนคืนนี้หนูจูนไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ